แล้วก็กระดาษรองไว้นะครับไม่งั้นน้ำมันจะท่วมเครื่องหมดนะครับเพราะว่าไส้กรองมันอยู่ตรงกลางนะแล้วก็น้ำมันมันไหลมาเยอะพอสมควรนะครับผมประมาณนั้นเอาไปเป็นแนวทางในการประยุกต์แล้วกันนะนี่ก็คือน้ำมันเครื่อง1000 กิโลนะฮะ รูน็อตก็ตรงนี้เลยแล้วกันนะท่านผู้ชม
My life be like, yeah. My life be like, yeah.
กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะครับผมขอยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ WHY BIKER นะครับ ซึ่งตอนนี้ผมก็อยู่บนรถ
Okay.
Kawasaki ZX6R นะครับแล้วก็กำลังติดไฟแดงอยู่นะฮะร้อนมากเลยนะ โอ้เขายังชั่วนะฮะ นิดนึงก็ยังดีนะโอ้อันนี้เขามีเจ้าของนะโอเคฮะท่านผู้ชมเดี๋ยวเราก็จะไปนะครับศูนย์ Kawasaki นะครับซึ่งตอนนี้รถผมก็จะไป service นะครับ 1,000 กิโลแรกนะเราจะไปดูกันเลยดีกว่าว่ามันกี่บาทนะครับผมซึ่งจริงๆแล้วนะฮะ จริงๆแล้วนะครับ มันมีตารางอยู่นะตารางราคาอยู่นะเดี๋ยวผมจะขึ้นให้ดูแล้วกันนะครับ นะขี้เกียจใส่ซาวนะครับใส่เองก็ได้นะไม่เป็นไรก็ 1,000 กิโลแรกนะครับจะอยู่ที่ 1,991 บาทนะนี่คือตารางนะครับ โอ้ยสะอึก แต่ต้องบอกว่าความจริงแล้วนะฮะเมื่อเราไปถึงข้างหน้านะอะไรก็เปลี่ยนแปลงได้นะครับเพราะว่า ต้องเข้าใจก่อนว่านี่คือราคาที่ออกมาจากศูนย์คาวาซากินะครับแต่ที่เรา ไปบริการนะครับไปใช้บริการไปซื้อรถนะครับจะเป็น dealer นะครับผมก็คือคนที่นะครับ อยากจะมีศูนย์คาวาซากินะครับเป็นของตนเองนะเขาก็จะนะครับไปซื้อมานะครับซื้อศูนย์เหล่านี้มานะครับก็อย่างคล้ายๆรถยนต์นะอย่าง Honda ก็มี เจ้าของที่เรียกได้ว่าไม่ใช่เป็นเจ้าของ Honda Thailand นะครับเป็นเจ้าของเป็นคนที่มีเงินนะครับมาลงทุนมาทำธุรกิจนะครับ ก็เรียกว่า dealer เหมือนกันนะ ศูนย์คาวาซากิก็เช่นกันนะครับเป็นของ แสงชัยธุรกิจนะครับถ้าผมจำไม่ผิดนะเพราะว่าเจ้าของที่เชียงรายเนี่ยเป็นเฮียคนเดียวกับเชียงใหม่นะครับก็อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงเล็กน้อยด้านหน้านะแต่ก็ไม่น่าเกลียดเท่าไหร่นะแต่ก่อนที่เราจะไปซ่อมรถนะครับเราก็ควรศึกษาข้อมูลนะครับจริงๆก็ควรศึกษาตั้งแต่ซื้อรถแล้วแหละนะครับ จะได้มีราคาไว้ในใจนะเผื่อเราอาจจะโดนเอาเปรียบได้นะครับผมเดี๋ยวเราไปดูหน้างานกันเลยดีกว่านะว่า ราคาเนี่ยจะแตกต่างหรือเท่ากันกับที่เขาลงในเว็บหรือเปล่านะครับผม เพราะว่านี่ก็เป็นครั้งแรกเหมือนกันนะที่เข้าศูนย์นะ โอเคฮะเดี๋ยวเราค่อยๆไปกันเลยดีกว่านะท่านผู้ชมตอนนี้ก็ร้อนมากนะครับ หลายคนถามมานะครับบอกว่าอยากให้ผมนะครับ อยากให้ถ่ายชิวชัดๆนะครับผมเดี๋ยวไว้คลิปหน้าแล้วกันนะครับผมเดี๋ยวผมไปหากล้องดีๆมาก่อนแล้วกันนะถ้า GoPro ก็จะได้ประมาณนี้นะครับเอาเป็นว่าแล้วบางคนก็ถามว่าทำไมถึงไม่หุ้มชิวนะครับก็อย่างที่เห็นนะชิวมันค่อนข้างสูงนะท่านผู้ชมถ้าผมไปหุ้มดำหรือหุ้มประหลอดนะครับมันก็เรียกได้ว่าตรงเนี้ยตรงส่วนที่มันเป็นชิวเนี่ยผมก็จะมองไม่เห็นเลยนะครับผม ชิวเดิมนะลองย้อนกลับไปดูคลิปอื่นก็ได้นะครับว่าชิวเดิมมันจะแบนนะครับชิวนี้มันก็จะโค้งนะโค้งแล้วก็โหนกขึ้นสูงกว่าเดิมนะครับผมต้องบอกว่า ชิวเนี่ยค่อนข้างมีผล นะครับเดี๋ยวผม <laughs> พูดดังไม่ได้นะท่านผู้ชมเดี๋ยวเขาจะหาว่าผมบ้านะครับ ชิวเดิมเนี่ยมันจะแบนนะครับแล้วก็ต่ำนะทำให้ลมเนี่ยมันมาจากด้านบนนะครับมาจากด้านบนนะ คือลมเนี่ยมันแทบเรียกว่าชิวมันแทบไม่มีเลยแหละเพราะมันต่ำมากนะครับชิวตัวนี้ก็โหนกนะครับก็ดีหน่อยนะ โหนกก็คือลมมันจะออกทางซ้ายขวานะครับ ออกทางซ้ายขวาแล้วก็ลมมาด้านบนเนี่ยก็จะน้อยลงนะครับแล้วก็ ด้วยความที่มันสูงขึ้นนะมันก็จะทำให้ผมเนี่ย โดนลมน้อยลงด้วยนะครับก็ถือว่าค่อนข้างดีเลยแหละนะ ค่อนข้างดีเลยนะครับบางทีเปลี่ยนชิวแล้วขับเร็วไม่รู้ตัวนะ ขับเร็วไม่รู้ตัวจริงๆนะครับต้องขอโทษด้วยนะ
Okay.
โอ้ยร้อนจริงๆนะท่านผู้ชม ก็ศูนย์จะไกลจากบ้านผมประมาณสักเกือบ20 กิโลได้นะเกือบ20 กิโลได้นะครับก็เดี๋ยวเราก็ค่อยๆไปแล้วกันนะจะเห็นว่าผมเนี่ย เป็นอีกเหตุผลหนึ่งนะที่ผมแบบ ไม่ค่อยได้ใส่ถุงมือนะต้องขอโทษด้วยจริงๆนะเพราะว่าหนึ่งไม่มีครับประเด็นหลักเลยนะไม่มีแล้วก็
Okay.
อีกประเด็นหนึ่งรองลงมาก็คือมันร้อนครับ ท่านผู้ชมจะ ถ้ามาอยู่เชียงรายเนี่ยจะรู้เลยว่ากลางวันเนี่ยร้อนมากนะครับกลางวันร้อนมากนะ ภาคเหนือนะครับเพราะว่า <coughs> มัน โอ้วันนี้เสียงไม่ค่อยมีนะครับ มันใกล้มันสูงนะท่านผู้ชมมันสูงอ่ะมันคือไม่คือ ผมเข้าใจเลยว่าทำไมแบบชาวเขาเขาถึงมีผิวดำอ่ะเพราะมันสูงนะท่านผู้ชมพอมันสูงปุ๊บเนี่ยมันใกล้แสงอาทิตย์อ่ะ แล้วมันแดดมันแรงอ่ะนะ แดดมันแรงอ่ะมันโดนแดดเต็มๆเลยอ่ะนะครับโอ้โหออกมาซะนะ ก็เดี๋ยวเราไปเรื่อยๆแล้วกันนะฮะส่วนเรื่องท่อนะครับผมจะมาคุยให้ฟังว่าท่อเนี่ย
Okay.
ตอนนี้นะครับผมมี plan อยู่นะมี plan อยู่ก็คือว่าจะ ยังใส่ปลายเดิมนะครับยังใส่ปลายเดิมนะเพราะว่าตำรวจแถวบ้านผมเนี่ย สุดยอดเลยนะครับต้องบอกว่า เข้มงวดมากๆนะครับปลายแต่งคือแบบจับเลยนะไม่วัดนะครับคือเห็นปลายแต่งปุ๊บนะครับ 1,000 บาทเลยนะก็เรียกได้ว่านะครับ เคร่งมากนะ <laughs> ก็ว่าจะเป็นปลายเดิมนะครับแล้วก็น่าจะ ถอดหม้อพักหรือผ่าแคทเอานะครับผมก็ต้องไปลองทำดูก่อนนะครับก็คือคุยกับช่างไว้แล้วแหละนะครับว่าเดี๋ยวจะไปลองทำดูก่อนว่าเสียงออกมามันจะเป็นยังไงนะครับผมถ้าเสียงมันโอเคก็น่าจะจบแค่ตรงนั้นนะ
Okay.
แต่ถ้าเสียงมันไม่โอเคนะก็อาจจะต้องนะ อาจจะต้องใส่ท่อนะครับผมก็น่าจะเป็นปลายนี่แหละนะครับ ปลายที่เรียกได้ว่า <laughs> เดี๋ยวไว้ดูเลยดีกว่านะท่านผู้ชมผมกลัวพูดไปแล้วมันถึงเวลานะมันไม่ใช่นะไว้ผมแบบ ลองไปทำดูก่อนนะเดี๋ยวผมจะมาอัปเดตอีกทีแล้วกันนะครับเรื่องท่อนะ ก็ตอนนี้นะครับรถผมจริงๆเนี่ยวิ่งได้ประมาณ700กิโลนะท่านผู้ชมแต่ผมก็จะไปเข้า service พันละเพราะว่า ผมอยากไปทำท่อนะ เอาไปเปลี่ยนน้ำมันเครื่องก่อนนะฮะเดี๋ยวพอไป service พันเดี๋ยวเขาจะตกใจนะว่าโหทำไมไปเปลี่ยนท่อเร็วนะคือเปลี่ยนท่อเนี่ยประกันขาดไหมนะครับขาดนะ ศูนย์บอกผมว่าประกันขาดนะครับ หลายท่านบอกว่าขาดเฉพาะท่อนะครับขาดเฉพาะท่อนะเปลี่ยนส่วนไหนประกันขาดส่วนนั้นนะครับผม แต่ที่นี่เขาบอกว่าประกันเครื่องขาดเลยนะครับผมก็รู้สึกค่อนข้างน้อยใจเหมือนกันนะว่าโอ๊ย ทำไมวะทำไมมัน ทำไมมันแบบรถอ่ะจะให้ขับเดิมๆได้ไงนะครับแล้วผมก็ถามอีกว่า ถ้าเรานะครับเปลี่ยนท่อของศูนย์ก็คือท่อ ที่เขานำเข้ามานะเป็นท่อคาโปวิกนะ ราคาก็แรงเอาเรื่องอยู่นะท่านผู้ชมประมาณ 30,000 กว่าบาทนะ ต่อให้เปลี่ยนท่อศูนย์ประกันเครื่องก็ขาดนะครับประกัน2ปีที่เรามีอยู่เนี่ยขาดนะครับ ผมต้องขอถามเพื่อนๆในตรงนี้เลยแล้วกันนะเพื่อนๆที่ขับ ZX6 นะครับ หรือเพื่อนๆที่ขับคาวาซากินะครับว่าศูนย์จังหวัดอื่นเป็นแบบนี้หรือเปล่านะครับผมไม่แน่ใจเหมือนกันนะถ้าเป็นรถยนต์นะครับเปลี่ยนส่วนไหนประกันส่วนนั้นขาดนะครับอย่างผมเปลี่ยนแม็กรถยนต์นะเขาก็จะไม่ตั้งศูนย์ถ่วงล้อให้ผมนะครับเพราะเขาถือว่าเป็น สิ่งที่ดัดแปลงมานะครับผมก็รับได้นะเพราะว่าตอนที่ผมไปซื้อแม็กรถยนต์นะครับ เขาก็ตั้งศูนย์ถ่วงล้อฟรีตลอดอายุการใช้งานอยู่แล้วนะผมก็ไม่ค่อยสนใจอะไรนะครับแต่นี่มอเตอร์ไซค์เขาบอกว่าขาดนะ ขาดนะครับ ก็ตามนั้นนะท่านผู้ชมก็ตามนั้นนะ ทำไงได้เนาะเราจะให้มาขี่เดิมๆเนี่ยผมนอนเปิดแอร์อยู่บ้านดีกว่านะครับไม่ออกไปละนะพูดยากนะครับหายากนะคนที่ขับท่อเดิมเนี่ย ซึ่งข้อดีของท่อเดิมมันก็มีนะฮะ ตอนผมขับนินจา300นะท่านผู้ชมผมไปใส่ท่อแต่งนะตอนนั้นผมใส่รีโอวินนะ
Okay.
ใส่รีโอวินคาร์บอนนะครับเสียงไม่ดังนะเสียงไม่ดังผมไม่ชอบท่อดังนะครับเสียงไม่ดังเลยนะครับแต่ต้นหายนะครับด้วยความที่มันโล่งนะพอผมมาใส่ท่อเดิมเนี่ย ต้องบอกว่าถ้าบิดแบบเดิมๆนะผมว่ามีหงายอะนะมีแบบตกใจอะ เพราะว่าปลายแต่งส่วนใหญ่มันจะโล่งฮะท่านผู้ชมโล่งแล้วต้นหายครับ โล่งแล้วต้นหายได้ปลายนะแต่ด้วยความที่ผมไม่ได้เป็นคนขับรถเร็วนะฮะความเร็วปลายมันก็ไม่ค่อยสำคัญอะไรนะแค่นี้ผมก็จะ เรียกได้ว่า แรงเกินมือผมแล้วอะนะแค่คันนี้นะครับผมคงไม่เอาแต่งเอาแรงอะไรแล้วแหละนะครับน่าจะอยากได้เสียงที่แบบมันมีความนิ่มนวลนิดนึงนะจริงๆเสียงเนี้ยอย่าง EP ที่แล้วที่ใครดูนะฮะที่ผมทำไปนะคือจริงๆอะผมเป็นคนชอบฟังเสียงท่อรถมากนะครับชอบฟังเสียงท่อรถมากก็ไม่รู้ทำไงก็เลยอัดเก็บไว้ฟังนะครับเพราะว่าต่อไปเนี่ยเสียงเดิมเนี่ยมันจะไม่มีแล้วนะครับผมจะไปทำท่อนะครับผมจะไปทำท่อก็เลยแบบ อัดไว้เป็นแบบอ้างอิงว่ามันดังจากท่อเดิมขนาดไหนนะครับผมกล้องที่ใช้นะครับ ก็เป็น GoPro 7 นะครับผม GoPro 7 นะ แล้วก็ การตัดต่อนะครับก็ใช้โปรแกรม Premiere Pro แล้วกันนะเห็นถามมากันหลายคนนะครับ ถามมากันหลายคนผมก็บอกได้หมดนะครับใครอยากรู้อะไรก็ถามมาแล้วกันนะเพราะว่าเราก็มาแบบบ้านๆนะครับผมก็ไม่ได้ทำงานเกี่ยวกับการตัดต่ออะไรมานะก็อาศัยว่าเป็นคนชอบแชร์นะครับชอบแชร์ชอบเล่นเกมชอบขี่รถก็แค่นั้นนะครับผมไม่มีอะไรมากนะ แล้วก็ชอบดูสาวด้วยนะครับ มุดไปได้ป่าวะอย่างนี้ดิ จริงๆแล้วกระจกมันมีกระจกมันก็ดีนะท่านผู้ชมนะ มีกระจกก็ดีนะครับแบบไม่ต้องห่วงหลังดีนะครับนะ จกจา300อ่ะมุมมองเดิมๆอ่ะที่ผมคุ้นเคยอ่ะทำไมผมจะไม่ถนัดนะ โอเคฮะเดี๋ยวศูนย์คาวาซากิก็อยู่ด้านหน้านี้แล้วละกันนะเดี๋ยวผมก็จะขอเขานะครับถ่ายรูปตอนเปลี่ยนน้ำมันเครื่องไส้กรองด้วยนะ ก็น่าจะได้อยู่แหละนะเพราะว่า นะก็ กับช่างนะก็คุยกัน มาพอสมควรแล้วนะครับผมโอเคฮะเดี๋ยวเรา ไปที่ศูนย์กันเลยดีกว่านะตอนนี้โอ้โหต้องบอกว่าร้อนมากนะครับ ร้อนจริงๆนะใครจะมาเที่ยวเชียงรายหน้าเนี้ยผมบอกเลยไม่ต้องเสื้อกันหนาวมานะครับ ไม่ใช่ว่าอย่ามานะมานะครับมาเที่ยวนะมาเที่ยวสนุกนะครับมีหลายๆที่นะแต่อย่าเอาเสื้อกันหนาวมาแล้วกันนะยกเว้นท่านจะขึ้นดอยนะภูชีฟ้าอะไรอย่างเงี้ยก็ด้านบนนั้นมันก็น่าจะเย็นอยู่แล้วนะครับผมแต่กลางวันเนี่ยร้อนนะกลางคืนก็น่าจะเย็นนะฮะ ศูนย์ก็อยู่ตรงนี้นะครับผมศูนย์คาวาซากิเล็กๆนะแต่ service ได้ทุกรุ่นนะครับผม ตั้งแต่รถ150จนถึงตัวพันนะ จนถึงตัวพันนะ ZX10 นะครับของพี่เขาวันนั้นที่เป็นตัว limited ก็มา service ที่นี่แหละนะครับผม โอเคนะท่านผู้ชมเดี๋ยวผมขออนุญาตเข้าคิวก่อนแล้วกันนะเพราะว่า ไม่ได้จองล่วงหน้ามาด้วยนะครับ ก็รายละเอียดในการ เปลี่ยนนะเดี๋ยวผมไปพูดด้านหลังแล้วกันนะเดี๋ยวขอเขาอัดคลิปไม่รู้เขาจะให้หรือเปล่านะครับโอเคฮะเดี๋ยวเจอกันแล้วกันนะท่านผู้ชม โอเคนะท่านผู้ชมต้องบอกว่าตอนนี้รถผมก็ขึ้นแท่นเลี่ยนไปที่เรียบร้อยนะตอนนี้ก็ถ่ายน้ำมันเครื่องออกมาแล้วนะ จะเห็นกระดาษอยู่นะครับก็ไส้กรองนะครับอยู่ตรงกลางนะเนี่ยหล่นลงมาแล้วนะครับแล้วก็กระดาษรองไว้นะครับไม่งั้นน้ำมันจะท่วมเครื่องหมดนะครับเพราะไส้กรองมันอยู่ตรงกลางนะแล้วก็น้ำมันมันไหลมาเยอะพอสมควรนะครับผมประมาณนั้นเอาไปเป็นแนวทางในการประยุกต์แล้วกันนะนี่ก็คือน้ำมันเครื่อง1000 กิโลนะฮะ รูน็อตก็ตรงนี้เลยแล้วกันนะท่านผู้ชม นะ ก็ปล่อยมันไหลไปสักพักนะฮะเขอะนิดนึงนะ เนี่ยฮะ กาดหม้อน้ำนะที่เคย น่าจะเคยถ่ายให้ดูนะผมก็จำไม่ได้ว่าผมถ่ายอะไรลงไปบ้างนะครับนี่ก็ท่อก็ยังเดิมๆนะครับเดิมๆนะ ท่อเดิมๆมันก็ดังเหมือนกันนะท่านผู้ชมแล้วก็อันนี้เป็นน้ำมันเครื่องนะตอนนี้ผมจะเปลี่ยนเขาถามว่าจะเอาเอลหรือเอาโมตุนนะ ผมก็บอกเอาโมตุนนะฮะเป็นสังเคราะห์ร้อยนะ10 40นะครับตัวนี้นะ จริงๆรถพวกนี้ก็ควรใช้สังเคราะห์ร้อยนะท่านผู้ชมเพราะว่ารอบมันสูงนะรอบตั้งเกือบ 20,000 นะใช้สังเคราะห์ร้อยนะครับดีที่สุดนะ ถนอมตั้งแต่สตาร์ทรถเลยนะครับสังเคราะห์ร้อยนะครับแล้วก็คุณสมบัติก็ยังเหมือนเดิมด้วยนะน้ำมันเวลามันร้อนนะครับ นี่ก็ช่างก็จะจูน299ไว้ผมนะท่านผู้ชมไม่ใช่นะนี่คือการบันทึกนะครับว่ารถเราเนี่ยทำอะไรลงไปบ้างนะครับผม โอเคฮะเดี๋ยวก็น่าจะเสร็จแล้วนะเดี๋ยวผมเอาใบเสร็จให้ดูแล้วกันนะว่ามันเป็นยังไงนะครับผม
Okay.
ท่านผู้ชมนี่ก็คือค่าเสียหายวันนี้นะครับผมน้ำมันเครื่องนะผมใช้เป็นของโมตูนนะ จากราคานะครับ 1,000 กว่าบาทนะเป็น 1,560 บาทนะครับกระป๋องละ390นะแล้วก็จะมีไส้กรองน้ำมันเครื่องนะครับ254นะผมอ่านให้ฟังแล้วกันนะมันไม่ค่อยชัดนะแล้วก็ ปะเกณฑ์นะครับ12 บาทแล้วก็ค่าแรง300 บาทนะค่าแรงก็เท่ากับ ในตารางที่เราบอกนะครับถ้าใช้เอลนะครับราคาก็จะเหมือนตารางที่ผมให้ดูตอนต้นคลิปเลยนะครับผม โอเคฮะตารางที่ผมลงไปให้ตอนต้นคลิปนะใครไม่เห็นเดี๋ยวผมลงลิงก์ไว้ให้ละกันนะครับเข้าไปดูนะราคามันก็จะต่างกันที่น้ำมันเครื่องนะครับผมแล้วก็ต่างกันที่ไส้กรองนิดหน่อยนะก็แพงกว่ากัน10 บาทไม่เป็นไรนะครับผมก็ถือว่ายังโอเคอยู่นะต้องบอกว่ารถพวกนี้ service มันแพงจริงนะท่านผู้ชมเพราะว่ารถ Honda City ผมนะ 10,000 กิโลแรกนะครับถ้าใช้น้ำมันเครื่องธรรมดานะก็อยู่ที่ประมาณ900 บาทนะครับผมใช้สังเคราะห์ร้อยก็อยู่ที่ประมาณ 2,000 นะ แต่รถนี้นะครับ 1,000 กิโลแรกนะครับจัดไปแล้วนะ 2,000 กว่าบาทนะครับแล้วก็เจอกันอีกครั้งหนึ่ง 6,000 กิโลนะครับผมโอเคฮะยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับผม คลิปหน้าเจอกันใหม่สำหรับวันนี้สวัสดีครับ
เฮ้ยจอห์นหวังว่านายจะไม่ลืมกดไลค์และกด Subscribe เป็นกำลังใจให้ฉันด้วยนะ แล้วก็อย่าลืมกดสั่นกระดิ่งด้วยล่ะ คลิปหน้าน่ะ นายจะได้ไม่พลาดคลิปของฉัน เฮ้ยขอบใจมากพวก